สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูหมูคลุกฝุ่นค่ะ จะทำเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะ ปีใหม่นี้ไม่รู้จะทำเมนูไหนเป็นกับแกล้มแม่ลุงขอแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ แกล้มกับน้ำลำไยหรือว่าน้ำเก๊กฮวยนี่เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูหมูคลุกฝุ่นค่ะ จะเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะ ไปจดวัตถุดิบกันเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อหมูนะคะแม่ลุงใช้เป็นส่วนของสันคอนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดซอย พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ 2ตัวนี้จะเอามาทอดเพื่อสำหรับแกล้มกับหมูคลุกฝุ่นนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีผงปรุงรสน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของเนื้อหมูนะคะ แล้วก็จะมาเตรียมหั่นไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสันคอนะคะ มาทำหมูคลุกฝุ่นเนี่ยจะอร่อยมากๆ หั่นชิ้นไม่บางหรือว่าหนาจนเกินไปนะคะ วันนี้แม่ลุงจัดเต็มเลยนะคะ ประมาณ1กิโล พอเราหั่นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการ ผสมหรือว่าปรุงเครื่องปรุงนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดง1นะคะ แล้วก็2ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ให้ลดปริมาณลงค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ตัวน้ำมันหอยนี่จะช่วยให้หมูนุ่มนะคะ เวลาเคี้ยวจะหมูจะได้ไม่หยาบ แม่ลุงใส่2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากับเนื้อหมูดีเลยนะคะ ให้เข้ากับสันคอหมูดีเลยค่ะ ชามกระมังผสมแม่ลุงนี่ก็ใหญ่หน่อยนะคะเบิ่มเบิ่มล่ำเลย นวดให้น้ำตาลซึมดีเลยนะคะ พอนวดทุกอย่างเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นพริกป่นค่ะ อันนี้คือตามชอบเลยนะ แม่ลุงใส่2ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็ ข้าวคั่วค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ใส่ลงไปได้เยอะๆเลย เพราะว่ายิ่งใส่ยิ่งหอมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อหมูดีเลยค่ะ หอมมาก หอมทั้งข้าวคั่ว พริกป่นแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ นวดให้เข้าเนื้อดีเลยนะคะ พอเรานวดได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่เป็น แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ เดี๋ยว4ช้อนก่อนนะคะ 4ช้อนพูนๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ ตัวแป้งนี้เขาจะช่วยยึดเครื่องปรุงให้เกาะกับเนื้อหมูดีนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไปดูขั้นตอนในการ ทอดหมูคลุกฝุ่นกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันนี่ใส่ให้เยอะๆเลยนะคะ เวลาเอามาทอดหมูเนี่ย แม่ลุงก็จะใส่ให้หมดขวดนี่เลยนะคะ เวลาทอดก็ใช้ไฟแรงแล้วก็ใช้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ลดลงมาเป็นไฟกลางค่ะ ก็นำ หมูของเราลงไปทอดเลยนะคะ นี่แม่ลุงจะหยิบลงทีละชิ้นนะ เขาจะได้ไม่ติดกัน อย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวหมูจะไม่สุก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป้งจะไหม้ก่อนหมูนะคะ <laughs> ถ้าใช้ไฟแรงทอดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ พอทอดไปสักพักเขาเซตตัวแล้วก็ คนเขาสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้สุกสม่ำเสมอกันค่ะ ให้เขาเซตตัวก่อนนะคะแล้วค่อยคน ถ้าเขายังไม่เซตตัวเนี่ย เดี๋ยวพวกเครื่องปรุงหรือว่าแป้งเนี่ยเขาจะไม่เกาะตัวหมูนะคะ ของอร่อยต้องใจเย็นๆ ตอนนี้เนื้อหมูของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะเพื่อนๆ สีสันสวยงามน่ากินมาก ทอดได้สวยเหมือนกันนะเนี่ยแม่ลุงเนี่ย เราก็จะมาทอดชุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะแบ่งทอดสักครึ่งนึงนะ ถ้าทอดหมด1กิโลนี่กินไม่หมดแน่เลย จะทอดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ของเราก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ กลับด้านเขาซะหน่อยค่ะ คนเขาซะหน่อยนะคะ แล้วก็ทอดต่อจนเขาสุกดีเลยค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำพริกมาทอดต่อเลยค่ะ ทอดพอเขากรอบนะคะ พอเขาเปลี่ยนสีพอนะคะ ไม่ต้องถึงกับว่าให้พริกดำมาก พอพริกทอดสุกดีแล้วก็ ตักขึ้นมาไว้เลยนะคะ ก็นำใบมะกรูดมาทอดต่อเลยค่ะ ทอดใบมะกรูดให้กรอบดีเลยนะคะ พอเขากรอบดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูหมูคลุกฝุ่นของเรา น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ทานแกล้มกับ พริกทอด ใบมะกรูดทอด หรือว่าจะเป็นผักชนิดอื่นก็ได้ค่ะ อย่างเช่นแตงกวา ถั่วฝักยาว หรือว่าผักชีก็ได้นะคะ จะเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะ เข้ากับทั้งสองข้าวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวย หรือว่าจะเป็นเมนูสังสรรค์ก็ได้นะคะ กินกับน้ำลำไยหรือว่าน้ำเก๊กฮวยนี่เข้ากันสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ